ก็เอาล่ะค่ะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้เราก็มาเจอกันในเกม NxB NV หรือเกมนารูโตะนั่นเอง ก็วันนี้เราจะไปสุ่มตู้อิทาจิปะทะซาสึเกะกันที่ เป็น ตู้ใหม่ของรีคิดเจ็ดดาวนี่ตู้นี้ ก็ สิบเอ็ดครั้งห้าร้อยเพชร อันนี้ก็เป็นอันแรกอันสองมาดูอันแรกก่อน อันแรกอันนี้ก็จะเป็นแบบของซาสึเกะ คาดว่าน่าจะเป็น ulti เออใช่แหละ ก็ เลเวลแปดก็โคตรแรง นี่ก็เหมือนกัน ulti ของอิทาจิเลเวลแปดก็ แรงเหมือนกัน ก็เอาไปเรื่อยๆ แล้วก็อันนี้เป็น skill ของซาสึเกะ สูงสุดเลเวลสี่ อันนี้ก็ซาสึเกะอีกแล้ว skill นี่มันน่าจะสูงสุดเลเวลสี่มั้งอันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่าก็เล่นได้ ไม่นานอันนี้ของอิทาจิ เหมือนกัน แล้วก็นี่ก็ของอิทาจิ ก็เป็นอีกา ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้สำหรับตู้นี้อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ดิ เราไปดู ดอกเลกัน ก็ มีการ์ดหกดาวก็จะมีเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ของแต่ละตัว แล้วก็ห้าดาวก็เป็นศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ห้าดาวดูมีเยอะนะ เออมีสี่ดาวด้วย สี่ดาวก็จะเป็นสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เห็นไหมแบบเหมือนเจ็ดเปอร์เซ็นต์เยอะเกินไปแล้ว น่าจะ น่าจะมันเลขเลขว่าน่าจะเร็วเกิน เออ มันไม่มี เออเลขมันเร็วเกิน ก็ อันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่นะทุกคน เพราะว่า ไอ ดี เก่าเนี่ยไม่ได้ล็อกอินไว้ แล้ว ไอ ดี มันหาย เพราะว่าเผลอลบทิ้ง แล้วก็ นั่นแหละ โหลดมาใหม่ก็เริ่มเล่นใหม่ ตั้งแต่แรก แต่ว่าอันนี้น่าจะมีของดีเยอะกว่าคือนี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออเจ็ดเปอร์เซ็นต์จะเป็นของสามดาว แต่ไม่ได้สามดาวทุกใบบางใบก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ น่าจะต่ำสุดสามดาว เออ ต่ำสุดสามดาว งั้นเราเริ่มการสุ่มกันเลย จะสุ่มแค่สิบเอ็ดครั้งสำหรับวันนี้ ก็ไปกันเลย จนกันได้อะ สำหรับวันนี้ แค่ห้าร้อยเพชรนี่ก็ถือว่าจนแล้ว ก็ กบเรามาแล้ว ทำไมกบตาถึงมีไฟ ทำไมกบถึงต้องสาย แล้วทำไมเราต้องสงสัย อืมใบแรกก็น่าจะดีมาเลย โอ้ ของซาสึเกะ นี่ของมาดาระ ก็ของมินาโตะ ของนารูโตะแล้ว ดีอยู่ นี่ก็ของซาสึเกะซ้ำซ้ำอีกแล้ว ก็ของเกะก็น่าจะมีแล้ว มีของใครไม่รู้อะ ไม่รู้ชื่ออะ นี่ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน อันนี้ของอิทาจิ นี่ของซาสึเกะ แล้วก็ ของใครวะ ใครสักคนหนึ่งอะลืม นึกชื่อไม่ออก นึกออกแต่หน้า ไป เราไป เดี๋ยวเราจะไปใส่การ์ดกัน แต่อย่างอื่นต้องอัพก่อน อัพอันนี้ก่อนเลย อิทาจิ ก็ เดี๋ยวเราจะอัพ อัพดาว เออยังไม่อัพดีกว่า อัพพวกอันนี้ไปก่อน enchant ก็ อิทาจิอันเมื่อกี้ มันจะเป็นแบบสามารถปลดกับดักได้ด้วย เออเออ เพราะว่าเคยใช้อยู่เคยเห็น แต่ของซาสึเกะเนี่ยไม่เคย ไม่เคยเห็น อืม แล้วก็ เราได้อันไหนมาเราก็อัพไปเลยนะ เออ ตัวนี้มันก็ยังงงอยู่ว่ามันคือตัวอะไร อืม ตัวนี้ก็การ์ดนี้ถือว่าสุดยอดในตู้ และถึงแม้มันจะไม่ตรงกับปกตู้ก็เถอะ แต่ชอบเล่นนารูโตะตัวนี้ไงรุ่นเจ็ด ก็ อันนี้ ระดับสามดาวของมินาโตะ เหมือนว่าวันนี้การ์ดที่ได้มามีเป็นการ์ด skill ล้วนๆเลย มาดาระตัวนี้ก็เก่งใช่ไหมทุกคน เออ ไม่รู้อะ เห็นเขาชอบใช้กันแต่ไม่เคยใช้ เพราะว่าสำหรับเรามันไม่ค่อยมีการ์ด การ์ดมันแบบกระจอก ตัวนี้ก็ไม่เคยเห็นใครใช้สักเท่าไหร่ เออ ไม่เห็นเลยแหละ ตัวนี้ ตัวนี้เห็นบางครั้งอะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยรู้จักตัวอะไรมาก เพราะว่าเราดูเพิ่งได้ หนึ่งร้อยกว่าตอน เออ ในตัว ก็สำหรับ ภาคแรกอะเราเพิ่งดูได้หนึ่งร้อยกว่าตอน ก็เลยไม่ค่อยรู้อะไร นี่ก็ ใบสุดท้ายที่เราจะอัพแล้ว เออเนี่ย ก็คือจน จนเลย แล้วก็เอาการ์ดไปใส่กันดีกว่า นี่ ยังเป็นระดับดีเลย โห เราได้มาใบเดียวของอิทาจิ สุดยอด ใบเดียว เออ แต่ไม่เป็นไร เรามี ulti อยู่แล้ว แต่ เหมือนไม่ใช่ ulti รีคิดอะเป็น ulti เก่า เออ เรียงใหม่ก่อน เรียงตามแบบ ความถนัดของเราอะ ก็จะดูจาก วิธีการใช้หลายๆแบบ เอ่ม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  อันนี้ เปิดกับดาบ แล้วก็น่าจะเป็นป้องกันมั้งแล้วก็ทำ ulti ก็เป็นหกดาวแล้วของเรา อันนี้ก็ มีหนึ่ง skill อยู่ ก็คือได้ของซาสึเกะเยอะมาก แต่สรุปมาได้มาแค่สอง skill เออ ได้มาตั้งเยอะ ใส่ของใครวะ อืม แป๊บนะทุกคน ไม่รู้ว่าต้องใส่ตัวไหนลืมหาก่อนเฮ้ยน่าจะตัวนี้แหละ เออตัวนี้แหละ ที่เราตามหา แล้วก็มีอืมของ หลายๆตัวเลยมีมินาโตะด้วย เออไม่ใช่ดิไม่ใช่มินาโตะตัวนี้ ก็เป็นมินาโตะล่างล่างสีส้มๆเหลืองๆแต่ใส่ผมแดงก่อนแล้วกัน เออถูกตัว อืม ได้มาสิบเอ็ดใบเออนี่ไงตัวนี้ เออเนี่ยแหละ ได้มาหนึ่ง skill แล้วก็ เราไม่ได้ใส่ของใครวะมาดาระด้วย อืมแล้วก็ใครอีกนะ หัวเหลืองๆหน่อย เฮ้ยมันหายไปไหนวะ อันนี้ไงหัวเหลืองๆเออตัวนี้แหละพี่เสดอ ขอโทษนะทุกคนเรายังใส่การ์ดไม่หมดเลยตัดมาตรงนี้ซะละ ก็เมื่อกี้มันเด้งออกเองอยู่ๆมันก็เด้งแล้วก็เลยถ่ายต่อ และตอนนั้นแล้วก็แหละมันเลยไม่ปฏิปต่อเนี่ยเป็นนารูโตะตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามากับแซมรอบนี้ เออเหมือนซุนหงอคงเลยให้นารูโตะเป็นก้าวหางเป็นลิงวะเออ ก็เดี๋ยวเราไปทำอะไรวะตีแซมเออตีแซม อันนี้จะเป็นการตีแซมครั้งแรกของเราเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยรู้อะไรสักเท่าไหร่ไม่เคยเล่นนะ เคยเล่นแต่ไม่ได้ตีแซมตีไม่ทันเออ ก็รับของไปเยอะแล้วเหมือนกัน ก็โตะตัวใหม่ อืมวันนี้เราจะตีแซมสักตาหนึ่งแล้วกัน เนาะ เออแต่ของ ของแล้วว่าดีมากเลยนะสำหรับเราสำหรับคนอื่นมันคุ้มหรือเปล่าไม่รู้อะ เออมีการ์ดให้ด้วยมีเพชรอีก ก็พวกเอาไว้อัพอะไรเงี้ยดูดิ หินสูงสุดสิบก้อนอะ เขาเรียกหินอะไรวะเออหินสักอย่างอะ แล้วก็การ์ดการ์ดนารูโตะอีกอะ เออโคตรคุ้มได้ ability ด้วย การ์ดอัพ skill นี่ดูดิระดับเงินแหละการ์ดอะ เนี่ย แต่เหมือนจะเป็น เฮ้ยเอออันนี้ดี มี skill ตอนแรกนึกว่ามี skill มองผ่านๆเนี่ยเออแถวนี้ก็ดี อุ้ย มันได้ของด้วยอะ ของแบบเขาเรียกอะไรวะเออสักอย่างไม่แน่ใจว่าเรียกอาวุธนินจาไหมอะ แต่แบบดีเออแล้วก็ให้อันติของตัวนี้มาด้วย ที่อะไรวะที่มันวาดวาดวาดรูปจากกระดาษคัมภีร์ เออสักอย่าง แล้วก็ตัวนี้ เอออันนี้ให้มา หกดาวสามารถเอาเป็นเจ็ดดาวได้ เอาเป็นเจ็ดดาวได้ เออแต่ไม่มี skill ก็ เราไปเล่นกันสักตาดีกว่า เข้าห้องดีปะเนี่ย อืม เข้าห้อง เอ้า ยังวะอ่านยังไม่ทันเลย ยังวะ เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร ชอบเล่นระดับ Express สำเนียงมา Express ไม่ใช่ละ แล้วก็ มีแต่เป็นแถบสีม่วงเลยเอ้า ยังวะ อ่านไม่ทันสักรอบเลยเฮ้ย อ่ะ เออ ใช่จะได้เล่นไหมเนี่ย เลเวลเราน้อยไปเหรอ ก็ไม่นะ ก่อนหน้านี้ยังเล่นได้อยู่เลยเปลี่ยนระดับสิ เออระดับนี้ เอ้าไม่ได้แล้วไม่ใช่แล้วมั้ง มันไม่ใช่แล้วมั้ง มันเป็นอะไรวะ เออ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 ทุกคน มันเข้าไม่ได้ เออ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  จะทำยังไงดี จะทำยังไงดี เข้าไม่ได้ เนี่ยเอาแบบระดับน้อยสุดแล้วอะ จะเข้าได้ปะเนี่ย เข้าไม่ได้นี่ก็จนปัญญาจะตายแล้วนะเนี่ย เข้าไม่ได้อีกแล้วต้องอัปเดต อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ ก่อน มันเข้าไม่ได้ เฮ้ยเข้าได้แล้วเอ้า อีกแล้วแหละ อีกแล้วเหรอ ทำไมล่ะทำไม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  แล้วก็อุตส่าห์อยากเล่นหลายๆคน เออใช่ทุกคน ก็ ต้องขอโทษที่หายไปนานด้วยนะเพราะว่าไม่ค่อยว่างทำคลิปหลายๆอย่างที่ที่แล้วไม่ได้บอกไว้แล้วช่วงท้ายๆคลิปอะลองไป ฟังได้ก็ ดีไซน์รอบนี้เราก็จะเป็นสร้างห้องเลยแล้วกันเพราะมันไม่ได้สักทีก็เอาอันแรกก่อน อันแรกระดับแรกๆเลย ก็ loading อีกแล้ว โอบิโตะกับมาดาระ เปียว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  sound effect ประดิษฐ์เอง อันนี้มันไม่ใช่สิบหางทุกคนจริงๆแล้วมันมาจากเรื่องมันเตอร์อิง อ่าไม่ใช่ละ สิบหางถูกแล้ว ก็ อิทาจิกับพวก ซาสึเกะที่ในตู้แล้วก็ผู้หญิงตัวหนึ่งอะชื่ออะไรไม่รู้อะ ที่มันชุดฟ้าๆผมแดงๆเออ มันได้เหมือนเขาเรียกอะไรวะโบนัสปะทำให้เก่งขึ้นอะเออ อย่างผู้หญิงที่อยู่ข้างล่างอิทาจิอะตัวที่มีเงาเงาอะ จะทำให้เก่งขึ้นเออ มันจะปรับให้เก่งขึ้นอะ วิมีคนเข้ามาแล้ว ก็ เราเล่นเป็นอิทาจิดีกว่ามั้ง เพราะว่าเราได้ skill มันมา skill นึงละไปเลยดีกว่า อย่ารอช้า เสียเวลา เสียเวลามาเยอะละ หุย เราเป็นฝาแฝดอิทาจิมีฝาแฝดตามเนื้อเรื่อง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เลเวลหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่มั้งตีคนเดียวยังได้เลยแต่หาเพื่อนไปด้วยดีกว่า ไม่ โคตรชอบท่ายืนอิทาจิเลย แอนได้แอนดีแอนดีจังเลยเออ อันนี้ก็ skill อันนี้ ulti นะทุกคน ulti อันนี้ได้มาจากไหนไม่รู้อันนี้เป็น skill เออตายเลย เพื่อนทำตายไม่ใช่เรา ก็เป็นสีผาเลือดเจ็ดก็บางๆไว้แหละ เนี่ยแล้วเก็บแต้มตรงเนี้ย ไปเรื่อยๆรอของ เพิ่งมีแสนกว่า สูงสุดสิบสองล้านโอ้โหมีแสนกว่ากับสิบสองล้าน ห่างไกลความเจริญ เจริญจริงๆเลยตอนเนี้ย อุ้ยมีโบนัสด้วย เฮ้ย แล้วคะแนนเยอะกว่าเพื่อนได้ไงเนี่ย เพื่อนคนทำตายไม่ใช่เหรอ รู้สึกวันนี้ไร้สาระมาก ไปโดนตัวไหนมาวันเนี้ย เออ โดนตัวไหนมาใครรู้บอกหน่อย เอาเลยทุกคนวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไลค์แชร์ติดตามด้วยนะทุกคนจุกรูเอ๊ะไปดีปะไปดีกว่าเนาะเดี๋ยวไป เฮ้ยเห็นคาคุยะปะทุกคน ตัวโคตรใหญ่เลยคาคุยะอืมบินได้ด้วย เออที่กลับมารู้วิ่งตาม